สวัสดีครับเพื่อนๆผม JayJarern นะครับ พบกันอีกครั้งในรายการ MFK Club นะครับ กับเรื่องเกี่ยวกับน้ำหอมของแบรนด์ MFK ที่พวกเราชื่นชอบกันเหมือนกับผมเช่นกันเลยนะครับ ในเทปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเจอกับ สี่ จตุรเทพ น้ำหอมสดชื่นนะครับ Fresh ของ MFK ที่ผมเลือกมาให้นะครับ ผมมองว่า สี่ ตัวนี้คือสุดยอดนะครับของน้ำหอมแนวสดชื่น ซึ่งผมเองเนี่ยก็ชอบน้ำหอมกลิ่น fresh กลิ่นสดชื่นอยู่แล้วนะครับ มันเป็นอะไรที่ใช้ง่ายใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้มีความเป็นยูนิเซ็กในตัวนะครับ ซึ่ง สี่ จตุรเทพก็อยู่ด้านหน้าตรงนี้แล้วนะครับ ในวันนี้ต้องเห็นเลยนะว่าลักษณะของมันเนี่ยจะเป็นขวดใสๆนะครับ สีขาวๆไม่มีสีสันแบบนี้ยกเว้นเจ้าตัวนี้นะเป็นฝาทองมาเลย ถ้าผมเองเนี่ยเลือกน้ำหอมกลิ่นสดชื่นของ MFK ผมจะเลือก สี่ ตัวนี้นะเป็น top four ของมันละ จริงๆ น้ำหอมกลิ่นสดชื่นของ MFK เนี่ยมีเยอะนะครับ เพราะว่า line Aqua ทั้งไลน์อ่ะก็ถือว่าเป็นน้ำหอมสดชื่นของเขาทั้งหมดมี สิบ ตัวด้วยกัน แต่วันนี้ขอคัดมา สี่ ตัว ผมเอาใครมาบ้างนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ตัวนี้นะครับ พี่ใหญ่สุด Aqua Universalis อี ดี ที Version นะครับ เป็นตัวที่อยู่มาตั้งแต่ปี สองพันเก้า ไม่รู้ reformulate ไปกี่ที แต่ก็ยังคงอยู่นะครับ เพื่อนๆในรุ่นเดียวกัน discon กันไปหมดแล้ว Aqua Universalis อี ดี ที ยังอยู่ ตัวนี้เนี่ยเป็นตำนานจริงๆเลยนะ เขาไม่มาไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวที่ สอง ตัวนี้คือ Petit Matin นะครับ ก็เป็นตัวสืบทอดทายาทของเจ้า Cologne Pure Matin กลายเป็น Petit Matin ก็ให้เขาเป็นลำดับ สอง แล้วกันถือว่าเป็นรุ่นพี่ใหญ่นะครับที่กลับมาเกิดใหม่ ตัวที่ สาม เป็น Gentle Fluidity Silver นะครับเวอร์ชันแล้วก็น้องคนสุดท้อง เจ็ดสองสี่ ครับ ตัวนี้คือการกำเนิดใหม่ของตัว เจ็ดห้าสี่ ที่เป็นน้ำหอมพิเศษที่ทำให้กับห้าง Bergdorf Goodman ในอเมริกานะครับ ครบ สิบ ปีก็เอามาทำขายกันในชื่อ เจ็ดสองสี่ วันนี้ผมจะ review แบบรวมนะครับ จะทำให้เพื่อนๆเปรียบเทียบกันเลย ผมจะเทียบให้เห็นในมุมต่างๆ ว่าผมมองว่าแต่ละตัวเนี่ยต่างกันยังไง ใครชอบแบบไหน ใครไม่ชอบแบบไหนเลือกตัวไหนดีนะครับ วันนี้ไม่มีการ test กระดาษ เพราะว่าผมฉีดลงผิวหมดเลยครับ ตอนนี้เนี่ยบนแขนผมสองข้างเนี่ยนะครับ มีสีน้ำหอม ตรงนี้คือ Aqua Universalis นะครับ ตรงนี้คือตัว Petit Matin ตรงนี้คือ Gentle Fluidity Silver และตรงนี้คือ เจ็ดสองสี่ นะครับ เรียกว่า สี่ จุด และฉีดมาน่าจะร่วมชั่วโมงแล้ว ตั้งแต่กลิ่นเปิดนะครับ จนกลิ่นเปลี่ยนเป็นกลิ่นช่วงท้าย ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงท้ายหมดแล้วนะครับ พวกกลิ่นเปิดหลายๆตัวหายกันไป เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ากลิ่นเปิดกลิ่นเปลี่ยนเป็นยังไงกันบ้าง ดังนั้นเราทดสอบกับผิวจริงๆเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาไล่โน้ตให้ฟังกันก่อน แต่ละตัวแต่ละตัวถือว่าข้อมูลพื้นฐานตามระเบียบตามประเพณีจะต้องมีนะครับ เป็นข้อมูลโน้ตจาก Official ของ MFK ไล่ไปทีละตัวตั้งแต่ Aqua Universalis อี ดี ที ตัวนี้นะครับ Top Note ของเขาเนี่ยจะเป็นเบอร์กามอตแล้วก็ citron นะ Heart Note ก็จะเป็นดอกไม้ขาว White Flower แล้ว Base Note หลังสุดเนี่ยก็จะเป็น Musky Wood นะครับเป็น Musky เป็นไม้สำหรับตัว Petit Matin นะครับ Top Note เขาจะเป็น Litsea Cubeba นะครับแล้วก็ Orange Blossom Heart Note ตรงกลางก็จะเป็นลาเวนเดอร์กับ Hawthorn นะครับ Base Note จะเป็น Musk แล้วก็สำหรับ Gentle Fluidity Silver นะครับ Top Note เขาจะเป็น Juniper Berries แล้วก็ Heart Note จะเป็น Nutmeg กับ Coriander Base Note จะเป็น Musk Amberwood แล้วก็ Vanilla นะครับ ตัวสุดท้าย เจ็ดสองสี่ ตัวนี้นะครับ Top Note เป็น Bergamot แล้วก็ Aldehyde Heart Note จะเป็น Grandiflorum Jasmine Absolute ก็คือมะลินะครับ แล้วก็ Sweet Pea Mock Orange Base Note เป็น Sandalwood แล้วก็ White Musk นะครับ ทั้ง สี่ ตัวนี้นะครับ ในเรื่องของความเข้มข้นจะมี Aqua Universalis ตัวเดียวที่เป็น อี ดี ที นอกนั้นเนี่ยความเข้มข้นจะเป็นระดับ อี ดี พี Eau de Parfum เหมือนกันหมดนะครับ ดังนั้นก็จะเรื่องของความติดทนอะไรเนี่ยก็จะสูงกว่า ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกลิ่นว่าตอนเปิดกลิ่นแบบไหน ตอนหลังกลิ่นยังไงเนี่ยมันจะมีตัวที่เปลี่ยนน้อยสุด มีความคงที่ที่สุดคือ Aqua Universalis นะครับ เรียกว่าจะเป็นตัวที่เข้าใจง่าย ฉีดไปเป็นแบบไหนเนี่ยมันก็จะเป็นสไตล์นั้นไม่ได้เปลี่ยนมาก เปลี่ยนนิดหน่อยไม่มาก แต่ตัวอื่นๆเนี่ยเปลี่ยนมากกว่านั้นนะครับ ผมจะไล่ไปเร็วๆ สี่ ตัวนี้นะครับว่ากลิ่นมันเป็นลักษณะไหนนะ ตัว Aqua Universalis เป็นดอกไม้ขาวแล้วก็มัสนะครับ กลิ่นสะอาดสะอาดแบบผ้าซักใหม่นะครับเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกสบายแล้วก็สะอาดนะครับ ในขณะที่ตัว Petit Matin เนี่ยเป็นเช้าของปารีสใช่ไหมครับ มันจะเปิดมาเนี่ยจะมีความเปรี้ยวเลมอนประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ช่วงหลังพอความเปรี้ยวหายไปเนี่ยเขาจะกลายเป็นความ floral เขาจะมีความหวานละมุนนะครับ เป็นดอกไม้ ซึ่งก็มีดอกไม้ขาว แต่เรียกว่าความขาวเนี่ยเขาไม่ได้ดอกไม้ขาวล้วน เขามีลาเวนเดอร์ เขามี hawthorn นะครับ ผสมผสมทำให้กลิ่นเขาเนี่ยจะละมุนละมุน ดังนั้นใครที่ไม่ชอบดอกไม้ขาวบางทีอาจจะชอบ Petit Matin เพราะความดอกไม้ขาวมันจะจะไม่ชัดขนาดอย่าง Aqua Universalis ในขณะที่ตัว Gentle Fluidity Silver เนี่ยจะต่างกับเพื่อนไปเลยนะครับ ความสดชื่นเขาจะมาจาก Juniper Berries นะครับ ในขณะที่พอความสดชื่นเขาไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นกลิ่นเอ่อ spice เครื่องเทศกับไม้อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมีความหวานมีความวานิลาอยู่เจือๆด้วย ดังนั้นกลิ่นเขาจะต่างกับชาวบ้านที่สุดในตัว Gentle Fluidity นะครับ แล้วก็ตัว เจ็ดสองสี่ เนี่ยเขาจะเปิดความสดชื่นความเปรี้ยวเขาจะเป็นเบอร์กามอตจริงๆตัว Aqua Universalis เนี่ยก็มีเบอร์กามอตนะครับ แต่ว่าเขาจะอ่อนกว่า เจ็ดสองสี่ เนี่ยเบอร์กามอตเลยมันก็จะชัดกว่า แล้วอัลดีไฮด์คือตัวความแตกต่างที่สำคัญของ เจ็ดสองสี่ นะครับ ความชัดเจนนะครับ ความแรงของเขา แล้วก็พอเบอร์กามอตความสดชื่นตรงนี้ความเปรี้ยวเขาหายไปเนี่ย มันก็จะเป็นดอกไม้ขาว เขาจริงๆอ่ะจะมี character ที่คล้ายๆ Aqua Universalis ที่สุดเลยนะครับ เป็น Aqua Universalis เวอร์ชันที่เข้มข้นกว่า คล้ายๆอย่างนั้นแรงกว่า แล้วก็จะเป็นพวกดอกไม้ขาวแล้วก็เป็นมัสนะครับ เห็นไหมครับ มีความคล้ายกัน ทีนี้ถ้ามาเทียบกลิ่นไม่พึงประสงค์ สมมุติว่ามีใครที่ไม่ชอบกลิ่นอะไร จะได้ตัด choice กันได้ถูกนะครับ กลิ่นของดอกไม้ขาวนะครับ จัดๆเลยเนี่ยชัดๆ Aqua Universalis กับ เจ็ดสองสี่ เนี่ยดอกไม้ขาวแบบแน่นๆเลย Petit Matin ก็มีถึงจะไม่แน่นขนาดนั้น ดังนั้นถ้าใครไม่ชอบพวกดอกไม้ขาว floral เนี่ยคุณก็ต้องไปเลือก Gentle Fluidity Silver นะครับซึ่งกลิ่นไปในทาง Spice แล้วก็ไปในทางไม้ คือมีความดอกไม้อะไรอ่อนกว่าพวกนี้ไม่ค่อย floral นะครับในทางกลับกันถ้าคนที่ไม่ชอบพวก Spice นะครับพวกไม้เครื่องเทศอะไรแบบนี้ก็ต้องเลี่ยง Gentle Fluidity เพราะในสี่ตัวนี้เขาเป็นตัวที่เป็นกลิ่นลักษณะนั้นมีความต่างกับเพื่อนนะครับก็มาเลือกพวก floral พวกนี้ได้ใน เจ็ดสองสี่ อย่างที่บอกไปอัลดีไฮด์เด่นชัดนะครับถ้าใครไม่ถูกกับอัลดีไฮด์ก็ต้องเลี่ยงตัวนี้นะครับในขณะที่ใน Petit Matin เนี่ยจะมี ambroxan นะครับจากข้อมูลที่เราเคยทราบแต่ปัจจุบันใน Official เนี่ยไม่ได้เขียนถึงเรื่องนี้เลย ambroxan คือตัวที่เป็นองค์ประกอบสำคัญใน ห้าสี่ศูนย์ Baccarat Rouge ทั้งสองตัวนะครับแล้วก็ Petit Matin นอกจากนั้นเนี่ยเรายังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่าน้ำหอมตัวไหนของ MFK ที่มี ambroxan แต่ Petit Matin มีดังนั้นถ้าใครมีปัญหากับตัวนี้ก็ต้องดูให้ดีด้วยนะครับเรามาพูดถึงความสดชื่นตอนเปิดกันดีกว่าว่าสี่ตัวนี้ตอนเปิดเขาว่าต่างกันยังไงของ Aqua Universalis เนี่ยตัว อี ดี ที ตัวหลักของเขาเนี่ยนะครับจะเบอร์กามอตอ่อนๆนิดหน่อยเขาเป็นตัวที่ความรู้สึกเขาจะเขาจะไม่แรงที่สุดในสี่ตัวนี้ละเขาจะละมุนสุดเขาจะสะอาดเขาจะบางเบาดังนั้นถ้าใครอยากได้อะไรเบาๆเนี่ยก็ต้อง Aqua Universalis นะครับในขณะที่ความเบอร์กามอตเนี่ยคือ Aqua Universalis กับ เจ็ดสองสี่ แต่ เจ็ดสองสี่ เบอร์กามอตเขาก็จะจัดเขาจะแรงกว่าตัว Petit Matin เนี่ยจะไปในแนวเลมอนเลมอนอันนี้จะเป็นเบอร์กามอตนะครับในขณะที่ตัว Gentle Fluidity Silver เนี่ยเขาจะเป็น Juniper Berries ความรู้สึกของ Juniper Berries เนี่ยตอนที่มันสดชื่นตอนเปิดมันจะคล้ายๆเขาพูดว่าแบบ English Gin นะครับพวกเครื่องดื่มพวกค็อกเทลใสๆซ่าๆเย็นๆนะครับแล้วก็ตอนที่แบบเราดื่มแล้วมันมีความเย็นเราจะรู้สึกถึงความสดชื่นของเครื่องดื่มที่เย็นซ่าแบบนั้นช่วงเปิดเท่านั้นนะช่วงมันหายไปแล้วกลิ่นนี้มันไม่ได้อยู่ตลอดนะครับแล้วช่วงเปิดของความสดชื่นเนี่ยมันจะอยู่สักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีไม่น่าเกินนะครับจากที่ผมลองฉีดปัจจุบันนี้หายไปหมดแล้วนะครับผมถึงค้นพบเรียกว่าได้ได้เห็นถึงกลิ่นตอนหลังของมันเปรียบเทียบกันให้ชัดเจนมากขึ้นความอัลดีไฮด์ของ เจ็ดสองสี่ เนี่ยเรียกว่าอยู่นานคงทนคืออัลดีไฮด์มันก็จะอยู่มันไปไม่ได้หายไปเลยแบบเลมอนเนี่ยหาย juniper berry หายเบอร์กามอตหายแต่อัลดีไฮด์ใน เจ็ดสองสี่ ไม่หายนะครับอยู่กันยาวๆถ้าคนที่ชอบก็ชอบไปเลยแต่ถ้าคนที่ไม่ชอบก็อาจจะทนไม่ไหวดังนั้นต้องลองใช้ดูถ้าใครที่ไม่ค่อยถูกกับอัลดีไฮด์ที่ให้ความรู้สึกเหมือนน้ำยาซักผ้านะครับที่มีความเข้มข้นถ้าคุณชอบ Aqua Universalis แต่มันอ่อนไปมันติดทนน้อยไปมันไม่ projection คุณอยากได้อะไรที่มันมันมัน projection มากขึ้นมันเข้มขึ้นมันแรงขึ้น เจ็ดสองสี่ เนี่ยน่าทดลองเลยคุณอาจจะเจอทางออกของของตัวสิ่งที่คุณต้องการแต่ คุณก็จะได้อัลดีไฮด์มาด้วยนะครับ ดังนั้นก็ต้องดูว่าคุณโอเคกับอัลดีไฮด์ไหม Aqua Universalis เนี่ยให้ความรู้สึกผ้าซักใหม่แบบเราดมผ้าที่ขะผ้าขาวผ้าปูเตียงในโรงแรมหรูๆนะครับ สะอาดซักใหม่มาหอมสดชื่นมีกลิ่นดอกไม้อ่อนๆนะครับ ในขณะที่ เจ็ดสองสี่ เนี่ยมันเหมือนน้ำยาซักผ้าแรงมากนะครับ เข้มกว่ามาก แต่การใช้งานมันจะต่างกันอย่างนี้ คือใน สี่ ตัวนี้นะครับ ตัวที่ projection แรงสุด พุ่งสุด ใส่แล้วคนอื่นจะได้กลิ่นมากที่สุดคือ เจ็ดสองสี่ ตัวนี้นี่คือจัดเต็มดังนั้น ถ้าเราใส่น้ำหอมแล้วเราอยากให้คนน่ะได้กลิ่น เจ็ดสองสี่ น่าจะนำใน สี่ ตัวนี้นะครับ ลองลงมาผมคิดว่าเป็น Petit Matin กับ Gentle Fluidity ใกล้เคียงกัน ผมจะให้ Petit Matin มากกว่านิดหน่อย ลองมาเป็น Gentle Fluidity Silver นะครับ แล้วตัวที่ projection น้อยสุดคือ Aqua Universalis ตัวนี้จะให้ feeling ของความเป็น skin scent มาก คือแบบกลิ่นใกล้ๆผิว ในทางปฏิบัติเนี่ยเราก็ไม่มีใครมาดมเราใกล้ๆ ก็มีแต่ตัวเราที่อยู่กับตัวเราใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าชอบแนว skin scent อ่อนๆ เบาๆ ไม่อยากรบกวนชาวบ้าน Aqua Universalis อี ดี ที นะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วย ถ้าใครที่เป็นคนชอบเติมน้ำหอมแบ่งไปเติมหรือใช้ขวดเล็กอะไรก็ตามเนี่ย คุณก็จะเหมาะ Aqua Universalis อี ดี ที เลย ผมเชียร์มาก เพราะว่าถ้ากลิ่นมันอ่อน คุณไปเติมเอาแต่ช่วงตอนเย็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าคนที่ไม่แบบไม่เติมน้ำหอมไม่พกแบบฉีดตอนเช้าแล้วอยากให้มันยาวๆไปเลย คุณก็ต้องเลือก สาม ตัวนี้นะครับ Petit Matin Gentle Fluidity Silver เจ็ดสองสี่ พวกนี้มันจะอยู่คงทนกับคุณไปได้นานกว่านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาชมคลิปของผมนะครับ ทั้งซีรีส์ MFK Club แล้วก็ซีรีส์หอมไหมครับด้วย ขอบคุณมากๆเลย อย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจติดตามคอนเทนต์ที่ผมทำเนี่ยก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับ เวลาผมอัพคลิปจะได้ทราบ แล้วก็ให้กำลังใจผมได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้กับรายการ MFK Club นะครับ คอนเทนต์ที่ทำเอาใจแฟนๆ MFK แบรนด์โดยเฉพาะเลย ก็คงต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีครับ ผมจะเล่าเรื่องที่ผมเคยแบบ พบกับ เจ็ดสองสี่ ผมเคยใช้เขาฉีดฉีดเยอะอัดเยอะเลย ผมแบบเวียนเหมือนกันนะ รู้สึกว่าเอ้ยมันแรงมากเลย เราได้กลิ่นของอัลดีไฮด์ของมันเนี่ยตลอดเลยแบบแบบได้กลิ่นตลอด เพราะว่ามันอยู่กับเรา แล้วถ้าเราอัดสเปรย์เยอะ มันก็ projection ใส่เราคนแรกถูกไหมครับ ก็เรียกว่านี่คือพิสูจน์แล้วนะว่าเขาแรงนะครับ ดังนั้นถ้าใครใช้ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องอัดเยอะหรือเลี่ยงอย่าไปฉีดด้านหน้าฉีดด้านข้างด้านหลังนะครับ ก็จะทำให้เราไม่ไม่เวียนหัว หรือว่าน้ำหอมมันแรงจนเกินไป อันนี้ก็ต้องระวัง แต่จะไม่เป็นปัญหานั้นกับ Aqua Universalis ซึ่งความเป็น อี ดี ที ของเขามันทำให้มันบางเบากว่า อันนี้ก็คือแน่นอนอยู่แล้วนะครับ น้ำหอมลองดมสำคัญมากเลย ฉีดผิวแล้วก็ใช้ไว้ให้เวลากับเขานะครับคำแนะนำของผมเวลาสมมติไปลองน้ำหอมก็คือตรงไปที่ช็อปน้ำหอมก่อนนะครับ แล้วก็ ฉีดเสร็จปุ๊บก็ไปทานข้าวไปช้อปปิ้งแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยก็คอยดมกลิ่นที่มันเปลี่ยนแล้วก็ดูว่าเรารู้สึกยังไงมัน projection แรงเกินไปเราเวียนหัวหรือเปล่าหรือว่าเอ่อเราได้กลิ่นเป็นกลิ่นที่เราชอบไหมกลิ่นเปลี่ยนเป็นยังไงแล้วตอนท้ายเนี่ยค่อยตัดสินใจนะครับแล้วถ้าสนใจก็ค่อยกลับไปที่ช็อปไปซื้อก็ได้ขอเขาฉีดที่ผิวเลยนะครับผมคิดว่าการฉีดที่แขนเนี่ยแล้วก็ไปทำกิจกรรมอะไรเงี้ยเป็นวิธีที่ผมชอบใช้มากนะครับในปัจจุบันนี้เวลาจะลองน้ำหอมพวก niche ต่างๆเนี่ยผมก็จะทำแบบนั้นนะครับ น้ำหอมของ MFK ที่เป็นแนว fresh ก็มีหลากหลายมากเลยนะครับอย่างที่ผมเล่าไป แล้วก็มี character แตกต่างกัน แต่ก็มีบางอย่างที่เราไม่เจอใน MFK เหมือนกันนะครับ สำหรับ ตัวนี้ก็ไว้พบกัน เดี๋ยวมาครับแน่นอน